ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเรื่องหนีนรกตอนนี้เป็นตอนที่21ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหน,นีนรกแบบง่ายๆและเบาๆหรือที่เรียกว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีภาระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติ สำหรับเรื่องการหนีนรกขอนในตอนนี้ก็ขอนำเรื่องนี้มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทโดยตรงคือว่าการหนีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใดสามารถตัดสัญญาณสามรายการได้ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้งสี่คือการเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานคำว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไปถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใดก็จะไม่ต้องต้องไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีกสำหรับอบบาปอกุศลเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคต,ตัดว่าไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไป กลุวมความว่าไม่ตกเป็นทาสของบาปอวุศลต่อไปอีกสำหรับสัญญชนำเรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตัดสัญญชนำเรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายทิฐิความรู้สึกของคนผู้มีสัญญาน์คือเครื่องร้อยรัดใจให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมียายาูม์เป็นต้น เขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตายกลมความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลยไม่เคยคิดถึงความตายคิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยและข้อทีสองวิจิกิจฉาซึ่งแปลว่าสงสัยเขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า สงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสงฆ์ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือและบางท่านบางจุดและบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับนับถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปโซ่ของเขาไม่ได้ยานี้เป็นต้นพูดง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ สังย่อยข้อที่สามศิลปตระตราม,มาตไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลยขึ้นชื่อว่าศีลไม่ยอมรับนับถือเห็นว่าเป็นจริยาที่่วงสังคมถ้าบุคคลมีศีลสมดชาติจะไม่จเจริญมนุษย์จะน้อยเกินไปและบางท่านก็สมาทานศีลถือศีลเข้าวัด น่งขาวห่มขาวบ้างนองเหลืองห่มเหลืองบ้างนองปกติบ้างบางทีก็เข,เข้าเขตปฏิบัติเป็นคนลนเจ็ดวันสิวันเป็นการปฏิบัติพิเศษแต่ด้ว่าเฉพาะใน7จ็วันสิบห้าวันอาจจะปฏิบัติจริงจังในศีลก็ได้แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมศีลไม่สนใจเรื่องศีลบางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติศีลบางวัน ถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันไม่สนใจเรืงศีลจริงๆอย่างนี้เรียกศีลศิลปะปรามาตทั้งสามรายการนี้ต้องตัดวิธีตัดทำนยังไงก็ใช้สม,มาธิคือปัญญาได้แก่ความเห็นชอบเข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ใช้สัญญาคือความจำเจนว่าคนก็ดีใส่ก็ดีที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายกันหมดคำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นเว้นแต่ว่าใครตายก่อนตายหลังเขาเท่าน,นั้นตส่ตก็เหมือนกัน บางท่านเกิดก่อนเราท่านตายบางท่านเกิดรุ่นราวคราวเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเราบางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดแต่วัยเด็กก็ตายบางท่านตายแต่ก่อนออกคลอดจากคันมาาันดาบางท่านก็คลอ,อดจากคันมันดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้างสองสาวันตายบ้างเดือนสองเดือนตายบ้างขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาทไม่ยอมรับความจริงเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาจิตของเราว่าจิตของเรามันดีหรือมันเลวของจริงถ้าเราไม่ยอมรับเรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริงของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดีเราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นอน,นว่าความตายเห็นเขาตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายพระพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> ว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปด้วยกุศลเือจิตเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้นท่านบอกว่าตายแล้วไปโส,โสโู่สุติคือโลกสวรรค์เป็นต้นแต่เวลาก่อนจะตายจิตใจเศร้าหมองคิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นต้นฉะนั้นขอบันดายแต่พุทธศาสนิกชน ผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีกก็ใช้ปัญญาพิจารณาความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากำลังศึกษาสัญญาสามแล้วก็พิจารณาความดีพระเจ้าในขอบเขตของสัญญาสามว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตัดให้ทุกคนปฏิบัติในศินห้าและกำหนดสิบ มันดีหรือมันชั่วขอพูดลัดไปก่อนเพราะพูดมามากแล้วต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในสินห้าก็ดีในกาหนดสิบก็ดีผลที่รับคือเป็นความดีพอสิงก็ดีกาหนดสิบก็ดีถ้าสอมริการถ้ารวมกันเข้าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รักหนึ่ง เราไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูข,ของใครมีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบรายการที่สองเรามีความเมตตาปราณียิ้มแย้มสั่มใสย,ยังไม่พอมีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธร ไม่เยืะอยงทรัพย์สมบัติของใครไปที่ไหนไมัก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบในข้อที่สาจิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครเจอหน้าก็บพบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งขึรืงจอไม่มีแล้วก็มีสันโดษยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและพรรยาขาองตนเท่านั้น ไม่ไปยุ่งกับพัญญาและสามีเขาบุคคลอื่นคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบต่อมาด้านวาจา <c oughs> ทุกคนต้องการวาจารจริงทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตรไม่คิดประตุสลายซึ่งกันและกัน ุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานให้เป็นประโยชน์เราก็ใช้วาจารจริงพูดตามความเป็นจริงตัดความมดเท็จออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออกใช้วาจาที่ผ่องอ่อนหวานเป็นที่ชอบใจของคนแตละหม่คนเตละกลุ่มกลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้นกลุ่มนั้นชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้พูดตามที่เขาชอบใจ แล้วก็มายุโยงส่งเสริมให้ใครแตกเลากันมีแต่สันเริญในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทำอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบขอยืนยันว่าคนประเภทนี้น่าก็ยิ้มพูดก็ดีคนประเภทนี้ไปไหนไม่อดตายมีเพื่อนที่รักคนเกลียดหายาก คนที่อยากได้ก็มีพวกหนึ่งคือพวกคนเลวที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาทิ่ยสยานี่กมเป็นของธรรมดาต่อไปข้อที่5ของศินท่านบอกแนะนำให้เว้นจากการดื่มสุราไเมรัยนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มสุราไเมีไรมาเสียสตังเปล่า ถ้าสาตังเหล่านั้นมาทำกับเขาซื้อกับข้าวจะมีประโยชน์กว่าแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดีมีจิตยาคล้ายคนบ้ายังไม่เมามีอาการนิ่มนวนทุกอย่างพูดจาก็ไพเราะจิยามันได้ก็ปัญญาจิยามันย่ายก็งดงามพอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้าอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ ถ้าเราไม่ดื่มสุรามีไรสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์มีความไม่ประมาทมีเมตตามีกรุณาแล้วมีสันโดษมีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นตน้นใครก็ชอบไปที่ไหนใครก็รักต่อไปกำลังใจของเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ยินดีเฉพาะที่เราขอที่หานได้โดยชอบธรรมกาลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบเขาอาจจะไม่เห็นกําอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอกไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจเขามีอะไรดีบ้างแต่ไม่สนใจในการลักการขโมยการยื้อแยงจริยาที่แสดงออกมาบรรดาเป็นพุทธบริษัทคนที่อยากได้ ด้วยความสุจริตกาบคนที่อยากได้โดยอาการทุจริตอาการแสดงออกทางกายไม่เหมือนกันอย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนจะหลายเขาทราบว่าเราดีแลวเราเร็วและราการต่อไปเว้นจากการความโกรธความเพียบายข้อนี้สำคัญมากกเพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณาม,มีความสงสารอันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล ถ้าอยากกลายก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ถ้ยยาญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะแต่โกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่เพราะว่าเวลาหลับมันดีก็ต้องถือว่าเวลาหลับใจก็อย่างยิ้มเพราะจิตเป็นสุขคิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักงสงสารคนอื่นอยู่เสมอจิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย,เย็น คนที่มีกำลังใจไม่โหดร้ายเวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดีว่าการพูดก็ดีการทำก็ดมีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญจิตใจสั่งออกมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก็มองดีถ้าจิตใจสั่งเล็วกายก็ทำเร็ววาจาก็พูดเล็วตาก็มองด้านความเร็วความดุร้ายใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจอย่าเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกันแล้วก็ข้อสุดท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญาสมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดีเรานําไปพุทธปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นข้อไปสูจน์ความดีของพระพุทธจเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคําสอนความสั่งสอนของพระองค์และก็เป็นเครื่องเปสูเผความดีของพระอริยสงฆ์ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นำมามาแจกมาบอกพวกเราจรึงทราบสำหรับพระธรรมนั้นได้กับศีลกรงความเรายอมรับนับถือพระพุทธเจา้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมนับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้ก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าทําได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทเราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเร็วเข้ากับน,นรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไปก็ทรงสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบท้วนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดีการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาทั้งพุทธริษัทพระพุทธเจ้ายืนยันว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้วขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่ระการคือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายเป็นสติฉันจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลยไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสีหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีสินห้าบริสุทธ์โดยเฉพาะไม่มีกรรมบทสิบอย่างนี้พระพุทธเจา้าสงจัดเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีกำลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอารมณ์ยังหยาบที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่แต่วรักษาได้ถึงแม้ว่ากำลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมครูทรงตรัสว่าจะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายอีกชาตินี้ไปเป็นไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติรวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติชาติสุดท้ายที่เจตคอมนุษย์ ชาตินั้นจะเป็นพระอรหันต์ปานิพันธ์ถ้ามีกำลังบารมีคือกำลังใจเข้มข้นไปกลางอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสลับกบเทวดดาด้วยผมตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ชาติที่สามจะเป็นพาาระอรหันต์ปานิพันธ์ถ้ามีกำลังใจเข้มข้น จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระหรหันแต่ถ้าท่านพูดใดปฏิบัติชิ้นห้าได้โดยกะหมดสิบได้ครบถ้วนบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหายอย่างไหนก็แน่นอนไม่ได้เอาแน่นอนได้ดีกรหมดสิบคือข้อ ก็ว่าว่ามโนโกรรมข้อท้ายสมข้อที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นโถข้อนี้แหละเป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือมลงมาชาติเดียวก็เป็นพระสารทันที าว่าการแตบตามแบบนี้ว่าการต,ตามแบบของของของตำราได้ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนากับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสี่องค์กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์งวดที่แรก5้าองค์มีพระศรีอริยะเมตไตรเป็นองค์สุดท้าย ก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามองค์ต้นแล้วต่อไปอีสี่องค์รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าทึงสิบองค์ตามตำราที่อ่านมาธรรมากอ็อ่านหนังสือไม่มากนักตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบไม่เคยพบว่ากับไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมืนกับนี้ บางกับก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสามองค์บ้างอย่างนี้เป็นตน้นถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบแต่ว่ากับนี้มีถึงสิบองค์ถือว่าเป็นกับพิเศษฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมดจะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้นหรือคนที่มีเท่าสิน5กระบทดสิครบทุนก็าตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ถ้าศีอาริยะเมตไตรก็จะทรงตรัสยังไงไงอายุก,กับหนึ่งก็ครึ่งกับที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรหมที่จะเกิดข้างหน้า การสิ้นกับผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเราฉะนั้นท่านนั้นหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีหกองค์แต่แต่มามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมาว่าคนที่มีความดีแก่กล้าอย่างนี้เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือผมพบพระศีอาริยะเมตรยคือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตัดประเทรเทศนา ฟังบัรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ปนิพานอย่างนี้ได้กําไรมากบรรดาธรรมพุทธบริษัทถ้าปานิพานเช้นได้ก็มีความสุขตอนนี้มาว่ากันเรื่องการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาธรรมพุทธบริษัทมีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกันอย่างพระฤาเีน,นี่ฤชี เวลานี้มีเถนหรือเปล่าไม่รทราบเถนชีพระเนนเถนชีเถนเถร,ระแปลผู้ใหญ่โดยชีแปลว่านักหวดอาตมาไปาเองถูกตำราหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบพระกับเนนนี่เรารู้จักกันแน่นอนท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควรกำลังใจแค่จะตัดสัญโยณสามกันจริงๆถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้และก็ยึดมั่นกำลังใจด้านด้านของอะไรละ่ะลืมแล้วอิทธิบาทสี่ คือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติวิทยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรคเราก็มีความเพียงเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ทอ้อถอยตายเป็นตายจิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพิงปฏิบัติ วิมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกรือไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็กลับทําใหม่ใช่ถูกถ้ากาลังใจมีอิทิบาทสิบรายการครบทวนบรรดาแทานพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกินสามเดือนนี่ยังพูดเฉพาะครววาดนะแต่พระกับเนนเทนชีอัตมาไม่คานวณ ทางนี้พร่อะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึงเจ็ดวันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบเพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลไม่ขอบเขตอยู่แล้วก็เลยไม่พยากรณ์กัน,กนสําหรับครวัตก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์สภาคสตรัสว่าการจะตัดสังโยธาสามจริงๆนั้น ท่านบอกว่าคนประเภทนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศินบริสุทธิ์คือสำคัญที่ศินศินก็ดีกระหมดสิบก็ดีเป็นของไม่หนักถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลยตอนนี้หน้านี้คัดเศษนี้เหลือเวลาห้านาที ก็ยัขอแนะแนวในการปฏิบัติกบับบรรดาเทพพุทธบริษัทแบบง่ายๆที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนะักข้อที่ 1. สกายะทิฐิให้มีตัดสกายตะทิฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราก็มองดูคนในสัตว์ที่เข้าตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปอนใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายและจงอย่ญญาท้อถอยทํามืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูกทํากิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาแทนพุทธบริษัทต,ต้องทําให้ครบถ้วนทุกอย่างเราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างในความสุจริตไม่คดไม่โกงเขาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมากรวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้เพื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้เมื่อป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษาถา้าความตายยังพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระง,งับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจรวมความาการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพรธเจ้ามาหาเศรษฐีทั้งหลายมีนามวิสาขาเป็นต้นท่านรวยแสนรวยแต่กูนี่นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้แต่คืนนับเป็นโกดนับไป30-40ิปียังไม่ครบ ยังไม่รู้กี่โกดมันยังไม่หมดก็ต้องนับก็ไปเล่มเล่มเกวียนเล่มเกวียนเขายัางไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเก,กวียนรวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหาก,กินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้านั้นแงการประกอบอาชีพบรรดาจะบริษัทต้องทำถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมานึกถึงความตาย การนึกถึงความตายที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไดปแย่งเวลาการงานเลยพอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกรอบเฉพาะความดีการประกรอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมดจะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้วตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมาฐานเป็นพุทานนธา,านุสติกรรมฐานคำว่าพุทธาน,นุสติกรรมาฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าท่านนึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดาสุปปิตะเทพบุตรเป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการแต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตตมาน,นิดเดียวเป็นเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงสตรวโลกทั้งสองท่านนี่พระพ,พุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน อลาบรนดาแทนพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดเสแล้วในหน้านี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี